ดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่นด่านนี้กันนะคะเริ่มเกม น่าจะเป็นโหมด Slave Fly นะคะ อุ้ยเกือบทันแล้วเนี่ย เข้าไปกันหมดแล้ว ตายตายตายแล้วตายแล้ว เอาใหม่ เหลือแล้วตั้ง4 นาทีนะคะ ทำไมไวจังวะ ก็คือมันจะไวๆมันจะวิ่งไวๆแบบบูมแมลงบูมแมลงเราเลือกโหมดเป็นบูมแมลงแล้ว มันก็จะไวๆหน่อยเนอะทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่าคะถ้าไม่ได้ยินต้องขอโทษด้วยนะคะอาจจะเปิดเสียงเบาไปหรือว่าเราเสียงพูด แบบดังไปนะคะทุกคน ช่วยบอกทีเดี๋ยวจะปรับปรุงให้นะคะ โอ้ เดี๋ยวนะเปิดเสียงเพลงดังๆหน่อย เปิดเสียงเพลงดังๆ โอเค ตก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  ตกอุ้ยเกือบไปแล้วแต่ก็ไปแล้วไง เกือบไปแล้วแต่ก็ไปแล้ว โอ้เกือบไปแล้ว อันนี้ไม่ยากค่ะเคยเล่นแล้ว เกือบ ไม่เกือบไปแล้ว Yes. อุ้ยจะหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วไม่ทันนะคะทุกคนไม่ทันตาฮ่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 า ฮ่าแบบบูมแรงนะคะบูมแรงแรงบูมแรง ไปค่ะสมุทรปราการไม่ใช่มหาสมุทร เคยเล่นมหาสมุทรแล้วนะ เกือบไปแล้ว วันนี้เราจะไม่ตุ๊ เองค่ะทุกคน แล้วเมื่อกี้อาจจะรีบไปนะคะ หรือว่าอะไรทางนั้น เราไม่นับนะคะทุกคนอย่าดราม่านะคะ ใครที่ไม่ได้เป็น FC เราหรือยังไม่ได้กดติดตามเราก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะอยากเป็นยูทูบเบอร์แต่ว่า ไม่มีใครกดติดตามไม่มีรายได้เลยค่ะ ทำไมมันหมุนหน้าจอไม่ได้โอเคได้ละ เราต้องแบบระวังหน่อยพวกด่านแบบเนี้ย เพราะว่าแบบเราเวลาที่เขาให้เนี่ยมันน้อยมาก แล้วแบบระยะเวลา เขาให้ประมาณ5นาทีนะ ถ้ามีคนไปถึงเส้นชัยเขาจะให้4 3 2เลยนะคะ 1
ใหม่วาสลีนโปรเซรามายจะอยู่ที่ไหนก็ฟื้นบำรุงผิวแห้งกร้านชุ่มชื้นล้ำลึกนาน 48 ชั่วโมง
ความหวานหนาวนับรัน ความหวานดาวนับล้านไม่รู้สึกของใจ ฉันที่มันเป็นของเธอ เป็นของเธอเรา จะอยู่ด้วยกัน จะอยู่เบื้องหลังเราหรือตา แต่เธอนี่เธอมีเธออยู่ในนั้นเดียว เธอได้ทุกอย่างมัน5 4 3 2 1แล้วค่ะทุกคนช่วยด้วยไปแล้วไปไปไป นี่นะคะ ตายเลย
แรงมากเชิญเชิญเชิญเอาของไปด้วยก่อน
โอ้โห
ค่ะพี่ดาวพี่ดาว
อ้าว
นี่ช่องอะไรครับเนี่ยช่องอะไรช่องเอิร์นนี่ครับผม
กดผิดขอโทษ เปิดเพลงให้หน่อยค่ะ คุณนานา เปิดเพลงให้พี่หน่อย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  อุ้ยตุย นะเปิดเสียงหน่อย เกือบไปแล้วค่ะ เฮ้ยมันสไลด์ได้ยังไงยังไม่ได้กดสไลด์เลย เนี่ยทุกคนมันยังไม่ถึงข้างล่างเลยแบบ มันก็แบบ ตอนเนี้ยถ้าแบบทุกคนยังไม่ถึงข้างล่างมันก็จะตุยแล้วเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหมตุยคาหินเลย
เข้าไปทำไมล่ะคิดว่าผีอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ
อะไรไปอยู่ในนั้นหายก็ได้เราไปแวะขับมอเตอร์ไซค์กัน
ไอ้ตะนะทุกคนเนี่ยทุกคนอย่าแบบทำวันนี้นะมันแบบมันตกน้ำ ทุกคนก็อย่าไปอันนี้เยอะนะคะว่า อย่าไปแบบกระโดดเยอะไม่งั้นแบบมันจะจำกัดประมาณ5 ครั้งไม่งั้นมันจะตกนะคะ คนแบบอันเนี้ยมันก็จะแบบไม่ทันแบบมันก็จะแบบเนี่ย มันจะหมุนไม่ได้มันก็แบบไปไม่ทันนะคะทุกคน จึ๊บ เกือบตุยแล้วค่ะ จึ๊บ เกือบแล้วไป
ไม่ให้ไม่ให้ไปค่ะคนนี้ห่วงค่ะ
เกือบตุยไว้เกือบแล้วทุกคน
อันนี้เขา search ว่าอะไรเนี่ยกูอยากลาออกเนี่ย
เกือบแล้ว
สุดยอดแล้ว ตอนนี้คือเก่งแล้ว เร็วมากอะดูดิแทบจะเห็นรูจมูกเลย
ปกตินะคะจะแบบแพ้ๆเลยแต่เป็นเพราะเราถ่ายคลิปนะคะแมปมันก็เลย อ้าว